ที่ที่เข้าไปในสุคติอเหตุกะใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
อ่า มีทวิเหตุก็มี
มีครับ
มิติเหตุก็มี
ครับ
เห็นไหม อย่าคิดว่าจาตุมเนี่ย ธรรมดาธรรมดานะ <laughs> ไม่ได้ธรรมดาเหมือนกัน
<laughs> เออ
ทีนี้ พ่อท่านก็เฟียบลงไปใช่ไหมก็มันก็เหมือนกับว่าเออพวงมาลัยนี่เป็นทิพย์เลยนะลอยขึ้นไปก็ไปคล้องอยู่ใช่ไหมคล้องอยู่
เกาะ ครับใช่
อ่าปรากฏว่าลูกๆเนี่ยโอ้พ่อไม่ได้เพ้อ
อืม
ของจริงเลยอย่างเงี้ยนะ
พระกลับหมดแล้ว
เลือกได้แล้ว เนี่ย
พระพระกลับหมดแล้ว
พระกลับกันหมดแล้ว
กลับหมดแล้ว
พระเลยไม่เห็นของดีเลย
ไม่ได้เห็นของดีเลยลูกเลยเห็นของดีแทนอืม
ลูกๆร้องห่ำหลงร้องไห้เลยเห็นพวงมาลัยลอยต่องแต่งอยู่ตรงนั้นเลยนะเออนั่นแหละค่ะ อันนี้เล่าให้ฟังว่า ว่าอะไรคะเมื่อกี้พูดถึงอะไรคะ
เมื่อกี้มันเพลินเพลินครับเป็นชาวนะเพลินเลย
ฟังเพลินเลยแล้วก็ ตกลงคืออะไร ฟังเพลินเลย
ครับ
ย้อนกลับไม่ได้เลย
กำลัง
นะ
กำลังชาวนะ
ก็หมายถึงว่าคุยกันเรื่องอะไรตะเกีย
ปฏิสนธิ
คุยกันเรื่องของนิมิตใช่ไหม
ภวังค์ ใช่นิมิตอืมใช่
อืม นิมิตก่อนตายใช่ไหม
เป็นกรรมอารมณ์
เห็นไหม ท่านยังไม่ตายใช่ไหมตอนนั้นอ่ะใกล้จะตาย
ครับ ใช่
แต่ใกล้จะตายที่ยังไม่ตายไม่ใกล้จริงๆว่าใกล้จะตายเนี่ยมีมีใกล้แบบนี้กับใกล้จริงๆคือใกล้จริงๆเนี่ยน่ะช่วยไม่ได้แล้วอ่ะยังไงก็ไป ชาวนะเหลือห้าขณะ แต่ถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าเห็นทางตาเนี่ยยังชาวนะเจ็ดขณะนะ
ครับ
เออแต่ต้องส่งลงใจไง ใช่ไหมคะพอเห็นแล้วมันก็ลงใจ นะเนี่ยนี่คือนิมิตเรียกว่าพอ
นิมิต
จิตปลื้มเห็นทางตาแล้วอืมปลื้มปริ่มมาละเลือกแล้วสวรรค์ชั้นไหนบ้านใหม่
นิมิต
อ่ะเขาเรียกนิมิตเครื่องหมาย คตินิมิต
เป็น
เครื่องหมายที่จะไป
เป็นค เป็นคตินิมิต
เครื่องหมายคตินิมิต
เนาะ
ใช่
เออเป็นอารมณ์ที่ดีเนาะ
ใช่อารมณ์ที่ดีครับ
เออ แล้วพวงมาลัยพระภิกษุสงฆ์เป็นนิมิตที่ดีไหมคะ
เป็นนิมิตที่ดี
ดีมากเลย
เป็นอารมณ์ที่ดีเป็นอติ
แล้วตอนในตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้เนี่ยนะเรามีพระภิกษุสงฆ์อยู่ในความทรงจำไหมคะ
มี
มีแสดงว่าเป็นกรรมอารมณ์เราได้ใช่ไหม
ใช่
ได้ แล้วถ้าว่าโดยกรรมอารมณ์นี่มันท่านเอามาพูดตอนใกล้จะตายแบบนี้นะ
อืมครับ
แต่ตอนที่เราเห็นอย่างเงี้ย ปกติเนี่ยไม่เรียกว่ากรรมอารมณ์นะ
อืม
ถ้าเราเห็นทางตาหูจมูกลิ้นกายตอนเนี้ยถ้าเราสัมผัสห้าทางเนี้ย
ครับ
หรือว่าหกทางเนี้ยนะตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่เรียกว่ากรรมอารมณ์กรรมนิมิตคตินิมิตอย่างนี้ไม่เรียกนะ
ครับ
อันนี้เอาไปใช้อีกอีกช่วงหนึ่งของชีวิตนะ
ครับ
<laughs>
อีกช่วงหนึ่ง
เห็นช่วงหนึ่งของชีวิต
เดี๋ยวต้องต้องทำต้องทำทำให้เป็นอารมณ์ก่อนครับ
ใช่
<laughs> ทำเป็นอารมณ์
ใช่ใช่ใช่ก็เรียกว่าต้องมีสิ่งดีๆเนาะไม่ว่าจะเรื่องของการกระทำทุกอย่างใช่ไหมให้มันดีอ่ะ
ครับ
ให้มากที่สุดอ่ะใช่ไหมคะเพื่อจะจะเป็นกรรมอารมณ์
ครับ
อ่ะนอนอยู่เนี่ยก็มีอารมณ์ที่ตัวเองได้เคยทำเอาไว้เป็นอดีตอารมณ์อ่ะดีๆกรรมนิมิตก็เหมือนกันนะอย่างวันนี้เนี่ยเออเอานำใครนำอะไรมาทำบุญอย่างเงี้ยนะวันนี้นะเออก็มีเยอะแยะ
ใช่ ครับครับ ฮะ
อย่างขันข้าวข้าวสวย กับแกล้มใช่ไหมคะอย่างเงี้ยเนาะกับแกล้มเอาไปใช้กับอะไรก็ไม่รู้นะแต่ไม่เอากับ
ครับ เอากลับกลับไปแก้มบ้านครับ
กับข้าว
มีมีมีข้าวสารด้วยนะครับมีข้าวสาร
เขาบอกกับแกล้มแล้วนึกถึงอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยพวกเราเนี่ย ชวนะไวเหมือนกันนะ
แก้ไปโรงพยาบาลแล้วครับ
เออนั่นน่ะสินะอ่านะอันนี้ก็คือพูดถึงว่า นิมิตเหล่านั้นเนี่ยมาปรากฏแต่ถ้าหากว่าตายทางตานี่เรียกสมอันนี้สำนวนนะ
ครับ
ตายทางตาก็คือยังไงก็เข้าสู่หัวใจสิ่งนั้นก็ยังฝังใจ เหมือนยกตัวอย่างเมื่อกี้แสดงว่ามีรูปารมณ์นั่นแหละใช่ไหมคะมาเป็นอารมณ์ใกล้จะตาย
ครับ
รูปารมณ์นั้นก็ต้องมาทางจักขุทวารถูกไหม
ครับ
ถ้าใกล้จะตายเนี่ยต้องใช้สำนวนนี้นี่มันมีหกใช่ไหมเราก็เอามาแค่หนึ่งใช่ไหมคะ
ฉะ ฉะทวาริกะมรณาสันนะชวนะ
อ่ะได้รับรูปารมณ์ ใช่ไหมคะ ได้รับรูปารมณ์ที่ใช่ไหมถ้าตรงเนี้ย ถ้าเขียนสำนวนนะได้รับรูปารมณ์ ที่ ได้รับรูปารมณ์ อันนี้ที่ย้ำๆให้เนี่ยเราจะได้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ ได้รับรูปารมณ์ที่ฉะ ไม่ใช่ฉะละจักขุทวาริกะ ฉะนี่ต้องเอามาหนึ่ง จักขุ ทวา ริกะ แล้วเอาคำว่า มรณาสันนะชวนะในภพก่อนเมื่อใกล้จะตายเป็นอารมณ์เนี่ยเอามา ใส่รวมไปเลย
มะละนาเหรอคะแม่
มรณาค่ะ
ไม่ได้อ่านเป็นมรณาเหรอคะแม่
มรณา
มะระนา
ค่ะ
อ๋อเข้าใจผิดมาตั้งนาน
มอม้าสระอะ รอเรือสระอะ
มรณา
อ่านเป็นมรณามาตั้งนาน
มมรณา คือถ้าอ่านมรณานี่มันไม่มีสระในนั้นเนาะ
เอ่อมรณะ
มรณา
มรณา
ปกติเราใช้มรณาเนาะ
ครับมรณา
แต่พูดเร็วไงมรณา
ครับ ใช่ครับ จักขุทวาริ
ได้รับ รูปารมณ์
เข้าใจใช่ไหมคะ
จักขุทวาริมรณามรณะ
ได้รับรูปารมณ์ที่
กำลังจะเน้นตรงนี้ให้ว่า
ครับ
อารมณ์ของภวังค์ เป็นอารมณ์ที่ได้รับมาจากชาติที่แล้ว
ครับ
แต่ มานี่เลยค่ะมานี่มานี่ค่ะ <laughs> ชี้ อาคันตุกะภวังค์ ใช่ไหมตะเกียบยังอยู่ตรงนี้อยู่ใช่ไหม
ครับ ครับ
อาคันตุกะภวังค์ ท่านใช้คำนี้นะ อันเนี้ยไม่ใช่อารมณ์ที่ได้มารับได้รับมาเหมือน เหมือนภวังค์เนี่ยค่ะดูบนบนกระดานกันหน่อยค่ะ
ครับ
อาคันตุกะตรงเนี้ยไม่ได้รับอารมณ์เหมือนเหมือนภวังค์พวกนี้ ไม่ได้รับเหมือนอันนี้แต่ได้รับมาในปัจจุบัน
อ๋อ อารูปภพ
ภพนี้ ที่มีความชำนาญ
อ๋อเป็นอรูปภพจริง
ไม่ใช่เดี๋ยว
ไม่ใช่เหรอครับ
ได้รับมาด้วยความชำนาญนะ อ่า
ในในชาตินี้
ชำนาญ
ในภพนี้
ในภพนี้ เนี่ยค่ะ เฉพาะอันนี้เลยนะ
อา ห้า ครับ
ที่มีอาคันตุกะใช่ไหมคะ
อันนี้มุ่งหมายถึงตัวนี้นะ
ชำนาญในภพนี้นะครับ
อันนี้มุ่งหมายถึงอาคันตุกะภวังค์แล้วอยู่ในวิถีนี้นะ วิถีนี้ไม่เกี่ยวนะ ทันไหมคะ
วิธีที่ห้าค่ะ
ทันครับทันครับ
อ่าวิถีที่ห้านะ
ค่ะ
อ๋อฮะ
วิถีที่ห้านะคะ ไม่ใช่วิถีที่สี่ วิถีที่สี่ไม่มีอาคันตุกะภวังค์นะ วิถีที่สี่ไม่มีอาคันตุกะภวังค์นะคะ อันนี้เขียนให้ก่อน เดี๋ยวจะลบตรงนี้นะ เดี๋ยวจะลบตัวหนังสือนะ
อาคันตุกะภวังค์
อ่า เดี๋ยว
ชำนาญในภพนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไป อ่า เดี๋ยวพาไป <laughs> ใจเย็นๆเออ
ยังงงๆว่าคืออะไรอยู่ใช่ไหมครับ
ก็คือกำลังจะบอกว่าเป็นภวังค์เหมือนกันแต่
ครับ
มีอารมณ์ไม่เหมือนกัน
เป็นภวังค์เหมือนกัน
แต่ไม่ใช่ภวังค์
ครับ ฮะ ฮะ ทำไมนะจดครับ จดงงตัวเอง
อาคันตุกะก็เพื่อนไง
<laughs> เพราะ เพราะภวังค์
หาคน
คนมาหาไงอาคันตุกะ
ใช่
อ๋อเพื่อนเอามาหาแวะมาหา
ใช่เออ แวะมาแป๊บหนึ่ง
แล้วก็ไป
อาคันตุกะก็คือเพื่อนใช่ไหม
เอาเพื่อน
เออ เนี่ยคุณมนูเขามีเพื่อนเยอะ <laughs> เขาก็เลยรู้จักคำว่าอาคันตุกะ
อ๋อ ใช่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  เป็นอารมณ์ของภวังค์แต่ไม่ใช่ภวังค์
อ่า
อ๋อ
มากระทันหันเลย
แต่ไม่ใช่อารมณ์ เป็นอารมณ์ของภวังค์อ๋อเป็นจิตครับ
เป็นจิต เป็นจิตเป็นจิตที่จะต้องมีอารมณ์ต่างหากนะ
อ๋อ
เออ เป็นจิตที่มีอารมณ์ต่างหาก
เฉพาะในภพนี้
เขียนแล้วใช่ไหมคะ จะลบออกนะคะตรงนี้นะ คุณสุวรรณเขียนยังคะ
ครับ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะแม่
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสับสนตรงนี้นะคะ สับสนหมายความว่าวิถีจะงง เอานะ ทีนี้ก็จะเริ่มละ ให้เราเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะได้มีสำนวนมันจะง่ายขึ้นนะ ยังอยู่ที่วิถีที่หนึ่ง
ครับ
กับวิถีที่สองใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
วิถีที่สองเนี่ยแยกแสดงมาจากวิถีที่หนึ่งเพราะเอาโทสะมาแสดงใช่ไหม
ครับ ครับ
โทสะถ้าว่าโดยการเกิดในภูมิ
ครับ
ถ้าว่าโดยบุคคลที่มีโทสะเนาะที่เราหาบุคคล
ครับ
ก็อยู่ในกามภูมิสิบเอ็ด
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นโทสะจะต้องแสดงกับภวังค์สิบตรงนี้ก่อน
ฮะ ฮะ
แสดงกับภวังค์สิบตรงนี้ก่อนนะ ทีนี้พอแสดงภวังค์สิบแล้วก็มีโทสะอย่างนี้ มันเหมือนกับว่าบังคับให้อารมณ์มา
สอง
มาแค่สองเนาะ
ครับ
อ่า มาอารมณ์มาแค่สองนะ แต่ทีนี้ว่านี่นี่คือจุด จุดที่เราสังเกตเห็น แต่ถ้าเรายกบุคคลเนาะ บุคคลเนี่ยพอเห็นอารมณ์ เห็นรูปารมณ์ที่ปรากฏทางตา
ครับ
โทสะเกิด อย่างเงี้ยก็ใช้สำนวนอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อ่า พอใช้สำนวนอย่างนี้เนี่ย ก็คือว่าโดยบุคคล ไม่ต้องจำเป็นต้องเป็นมนุษย์ก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ตัวแตนที่อยู่ข้างหน้านั่นน่ะ
ได้ เมื่อกี้เกือบต่อยเมื่อกี้ ตบมันแทนเมื่อกี้
คุณเอกเจอแตนแล้วใช่ไหม
เจอแล้วครับไปกันเลยพระอาจารย์วิ่งมาหาตบ
รู้ไหมว่า แตนเนี่ยเดี๋ยวถามก่อนว่าเราไปทำอะไรเขาก่อนหรือยัง
ไม่ทำเขาบุกรุกเขาหรือเปล่าแค่กลิ่นไปเฉย
เนี่ย คะ เออแล้วกลิ่นของเราไปกวนประสาทะตรงไหนของเขาเหรอ
เขาก็รูปารมณ์ตาเขาเห็นเรา
เขาน่าจะมีโทสะแล้วล่ะ
เนาะโทสะเป็นพื้นฐานนะ
พวกนี้มีโทสะ
เป็นพื้นฐาน
เป็นจริตใช่ไหม
ใช่พื้นฐาน
ใช่
มีโทสะเป็นจริตะนะ
ครับ
จริตแปลว่าความประพฤติ
ครับ
สะสมโทสะเอาไว้เมื่อชาติไหนก็ไม่รู้
ที่แล้วใช่
ชาติที่แล้วก็คงจะสะสมมา ชาตินี้ก็เลยมาเป็นเดรัจฉานอีกรอบนึงใช่ไหม
ใช่ใครมาปุ๊บกูต่อยเลย ห่วงของไงมันไม่ใกล้หรอกมันห่วง
ไม่ใช่หัว ไม่เลย
ไม่เลยแม่ชีโดนต่อยใช่ไหม
คือของของเขาคืออะไรก่อนใช่ไหมคะ
อืม
ของของเขาคืออะไร แล้วเราแค่เดินผ่าน ใช่ไหมคะ
ครับ
แค่เดินผ่านแล้วตรงนั้นเนี่ยเธอก็ครอบครองไปเรียบร้อยแล้วว่านี่อาณาจักรของฉัน
อืม
มีโลภะอีก
ครับ
นะแต่เราจะเอาโทสะเป็นตัวหนักตอนนี้เพราะว่าพวกมีโทสะจริตหนักมาก แค่เดินเฉียดตรงนั้นเองฉันยังไม่ทำอะไรเธอเลย
ต่อยแล้ว
เธอก็ต่อยฉันแล้ว
วิ่งหนีแล้ว
ป้องกันตัว
เออเอ้ามาป้องกันอะไร
เขาป้องกันตัว
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ป้องกัน
ถ้าเป็นนักชกใช่ไหมมันก็ต้องเอาอันเนี้ย
หรือไม่ก็
ผ่านไปก่อนใช่ไหม
เขาต้องป้องกันก่อน
อะไรวัวสันหลังหวะใช่ไหมกลัวไป
นะ
เขาต้อง
ก่อน
คุณมนู
ป้องกัน เขาต้องป้องกันตัว
เนี่ยเนี่ยถ้านักชกใช่ไหมคุณก็ดูดูมวยใช่ไหมล่ะมันก็ต้องกำปั้นมันไปก่อนมันถึงจะ
เขาป้องกัน
ป้องกันใช่ไหม
อ่าอ่า
ป้องกันตัว
แต่นี่กำปั้นยังไม่ไปถึงเลยกำปั้นเขายังแบออกอยู่เลยอย่างเงี้ย พวกเล่นป้องกันตัวเลยอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะ
บินมา เอาตูดมาหาแล้ว
โอ้สุดยอดเนี่ยกำลังจะเล่าให้ฟังว่านะบุคคลเนี่ยไม่จำกัดว่าเป็นมนุษย์ใช่ไหม
ครับ
เดรัจฉานเนี่ยโทสะอยู่ๆก็เกิดขึ้นมาเลยเห็น
ใช่สำคัญเลย
เห็นเราเดินไปเดินมานะ เลือกบุคคลอีกต่างหากที่จะต่อยใช่ไหม
กรรมเลยนะฮะบุพกรรมมาต่อยอดอีกแล้ว
แล้วต่อยทีนะโอ้โหดังปักเลยนะ
อืม
แสดงว่าต้องมีใครไปผูกพันทางอกุศลกับเขาอะ
อ่า ใช่ค่ะก็คือแบบ
เขาถึงสนใจใช่ไหม
มี มี เอฟ ซี นะ
ตั้งแต่ชาติปางก่อน
F เอฟ ซี
เอฟ ซี เยอะอืม
เออนะก็นั่นแหละค่ะทีนี้เล่าให้ฟังว่าโทสะเธอเกิดอ่ะเธอเห็นเสร็จโทสะเกิดอ่ะ แล้วมนุษย์เนี่ยอ่ะสมมติมนุษย์เนี่ย เกิดจากบุญนะอันนั้นอ่ะอันนี้นี่นี่เหมือนเข้าข้างตัวเองนะแต่
ฮะ
แล้วเกิดจากบุญจริงๆ
<laughs> จริงๆก็เกิดจากบุญจริงๆนะมนุษย์เกิดจากบุญเกิดจากมหาบุญเกิดจากมหากุศลแต่ว่าอะไรฮะพอมนุษย์เกิดจากบุญมหาวิบากก็คืออารมณ์ที่ดียิ่งไหมอะได้ก็ได้ใช่ไหมอารมณ์ที่ดีธรรมดาก็ได้ใช่ไหมคะแสดงว่าการเห็นแทนที่จะเห็นเป็นเขาเห็นเป็นกุศลนะเพราะเขาเห็นเรากุศลส่งผลให้เขาได้เห็นเรานะอันนี้หมายถึงตัวแตนตะกี้นะคะ
ครับ
เขาเห็นเราบุญส่งผลแต่โทสะเขาเกิดถ้าสมมุติว่าอาภิกษุเดินผ่านตรงนั้นอันนี้เราสมมุติเฉยๆนะท่านอย่าโดนเลยอะไรเงี้ยนะ ภิกษุท่านเดินตรงนั้นภิกษุเป็นอารมณ์ที่ดียิ่งนะ
ครับ
เป็นอติอิทธารมณ์นะอิทธรูปารมณ์อติอิทธารูปารมณ์แต่แตนตัวเนี้ยเห็นปั๊บเนี่ยไม่พอใจทันทีเลย
ฮะ
พุ่งเข้าไปหาท่านปักให้ใช่ไหม
ครับ
เออยิ่งปงหัวมาใหม่ๆใช่ไหมปงผมมาใหม่ๆแล้วก็เลือกที่จะปักด้วยนะ
กำลังสะท้อนแสงใช่ไหม
ใช่เดินผ่านตรงนั้นอะแสงอาทิตย์ส่อง
กำลังสะท้อนแสงจ้ะ
ชัดเจนมากเลยนะเออตรงนั้นนะชัดเจนมากเลยนั่นแหละค่ะนี่เนาะยกตัวอย่างนะคุณปุ่นนะเออให้เข้าใจชัดเจนขึ้นว่าถ้าว่าโดยบุคคลไม่จำเป็นต้องเป็นมนุษย์อย่างเงี้ยนะ
ครับ
อืมเพราะว่าวิถีนี้เนี่ยถ้าเราเลือกหาบุคคลแล้วอ่ะอีกครั้งหนึ่งได้กี่บุคคลนะคะ
แปด
แปดบุคคล
แปดบุคคลแปดบุคคลมีใครมั่งนะคะ
มีทุ
ปุถุชนสี่
ทุ
สุ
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 ทวิ
ทวิ
วิ
ติ
ติติปุนะ
ติปุครับติปุ
ปุถุชน
อะไรอีกคะ
อริยะ
อริยะ
อริยะสี่
สี่
ใช่ไหมคะ
ครับ
อริยะสี่คือโสสกะอนาอรหันต์ใช่ไหม
ครับ ครับ
ครับ
อ่าทีนี้ใครมั่งที่ไม่มีโทสะนะคะ
อนาคาอรหันต์
อนาคาและอรหันต์ค่ะ
เว้นแปดเว้นสองเหลือ
เว้นสองเหลือหก
หกค่ะ
หก
ครับ
หกบุคคลใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้แปดเว้นสองเหลือหก
ครับลบลบสอง
หกสอง
ครับ
สองนี่เอาออกนะคือพระอนาคามีกับพระอรหันต์ใช่ไหมคะ
อาหาร
ครับ
บุคคลก็เหลือหกคนแล้วหกคนนี่ได้กี่ภูมิฮะ
ครับ
ได้สิบภูมิ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดภูมิคือ
ครับ
กามภูมิ
ธรรม
กามภูมิ
สิบเอ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ากามภูมิสิบเอ็ดดูนะว่าตะกี้เรายกตัวอย่างทุคติอเหตุกะ
ใช่ครับ
ปุถุชนนะ
ใช่ครับ
แล้วอยู่ในอบายภูมิสี่ภูมิใดภูมิหนึ่งก็คือเดรัจฉานภูมินะ
ครับ
เอออย่างเงี้ยเนาะวิถีจิตเขาเกิดแบบนี้
ครับ
โทสะเกิดนะเห็นอารมณ์ที่ดีธรรมดาก็ได้มนุษย์เป็นผลของบุญใช่ไหม
ครับ
เห็นดีธรรมดาก็ได้นะแล้วก็ถ้าหากว่าสัตว์ผู้นั้น ไปเห็นอารมณ์ที่ไม่ดีก็ได้นะ
ครับ
วิบากทางตา
ครับ
ของเขา เขาก็มีตาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า ตาของเขาเนี่ยไปเห็นอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นผลของบาปที่สั่งสมเขามา อย่าคิดว่าตัวแตนน่ะจะเห็นไม่ดีไม่ได้นะ เห็นได้ จักขุวิญญาณจิตมีสองใช่ไหมคะ เขาสลับกันเกิดตรง ตรงจักขุตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงตานะ เพราะนั้นช่วงที่เขาเห็นดีก็ส่วนหนึ่ง ถ้าเขาเห็นไม่ดีปั๊บก็มีเหมือนกัน พอเห็นไม่ดีปั๊บเนี่ย อารมณ์ตรงนั้นต้องเป็นอนิฏฐรูปารมณ์ถูกไหมคะ
ครับ
เออ อย่างเงี้ยเนาะ โทสะเกิดขึ้นมาได้อีก
ครับ
นี้เมื่อโทสะเกิดขึ้นมา ตรงตถาเกิดได้ เพราะอารมณ์มันชัดเจน อารมณ์ยังชัดอยู่ พอชัดปั๊บมาได้แค่อุเบกขาตถาหก
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างที่อธิบายไปว่าเวทนาต้องไม่ขัดกัน เข้าใจนะคะ
ครับ
เนาะ อันนี้วิธีที่สองผ่านได้ไหมคะ ผ่านได้นะคะ คุณเอกบอกผ่านได้แล้ว
ได้ครับ
คุณสุวรรณ
ค่ะค่ะได้ค่ะแม่
คุณสุวรรณบอกว่าได้เสมอ
เพราะตอนนี้เป็น
อย่าไปขัดเพื่อน
คุณมนู คุณมนูผ่านได้ไหมคะ
เพราะตอนนี้เป็นอาคันตุกะ
คุณปูนคะ ผ่านได้ไหม แม่ผ่านได้นะคะ
เป็น
วิธีที่สองนะ อ่า มาดูวิธีที่สามกันเนาะ วิธีที่สามแต่เป็นวิธีที่สี่
ครับ
นะ วิธีก็คือเราพูดถึงว่าเราเอากามชะยี่สิบเก้ามาแสดง
ครับ
นะ ภวังคจิตสิบ กามชะยี่สิบเก้า ตถาสิบเอ็ด เราเอาสาม สามอย่างเนี้ยมาแสดงก็เหมือนกับ